ชาวเน็ตแซวนี่แหละความเป็นไทย คอฝอโผล่ใน เอ็ม วี LALISA ติดเพลงมาแรงหนึ่งในชั่วพริบตาเลยสำหรับเพลง LALISA ของลิซ่าBlackpink ที่ตอนนี้ยอดวิวอยู่ที่ ยี่สิบ กว่าล้าน จนติดแฮชแท็ก Today is LALISA Day พุ่งติดเทรนด์ทวิตแฟนๆชาวไทยและต่างประเทศ ต่างเข้ามาชมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจากฉากด้านหลังเป็นปราสาทหินและชุดสบายเฉียง สวมชฎาแสดงถึงความเป็นบ้านเกิดแล้วนั้น ล่าสุดชาวเน็ตต่างพูดถึงเป็นอีกหนึ่งฉากต่างบอกว่า นี่แหละแสดงถึงความเป็นประเทศไทยที่สุด กับฉากที่มีหน่วยควบคุมฝูงชน ที่เราคุ้นตากันดีจากสถานการณ์ชุมนุมทางการเมืองที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก